สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบละคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เราสองคนได้หอยโข่งทะเลค่ะพี่น้องค่ะมากับเมนูหอยอีกแล้วแต่เป็นหอยทะเลได้ค่ะ นี่จ้า
ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ยเต็มฝ่ามือเลย
ลายแบบนี้เลยตอนแรกล่างกระยานอยู่เลยพี่น้องเห็นลายมันอันนี้อีกลายหนึ่งเลยนี่พี่น้องใส่เบิ้งตัวนี้ นี่
ตัวใหญ่มาก
มามาพี่น้องมาลองกินเถือแหลกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อม
ถือดีๆนะ
โอ้ ของแปลกของแปลกสำหรับเฮาเด้อพี่น้อง
ครั้งแรกเนาะก็ก็แปลกไง
เบิ่งเดี๋ยว เอาเปลือกออกก่อนบ่เอาไว้นี่ก็ได้
อืม
อืม อืม เอ๊ะเฮาสิกินทั้งใหญ่เลยนะก็ต้องหั่นก่อนไหม
เนี่ยมานี่เดี๋ยวหั่นให้ก่อน หั่นนะ หั่นก่อนนั่นน่ะ
โอ้ยเจ้ายังหั่นยังสิหั่นก็บ่เป็นพ่อใหญ่ล่ะ
อ้าวแม่นตี
โอ้ยตีกับกระบวงเท่านี้
เอาไปหั่นเองเลย
เอาเจ้ากินไปหั่นอีหยังจังซี่นี่ฮะ
นี่ เออ
เขาหั่นมันต้องหั่นให้ได้ทุกส่วนในคำเดียวไม่ใช่คนนี้กินตูดคนนี้กินหัวบ้าโบมากเลยพี่น้อง
มาครับ อืม
โอ้ ตอนนี้เล็กลงมา เป็นจังไดเธอ เหนียวบ่
เหนียวเหรอ
เอ้าก็ต้มโดนอยู่ได้ล่ะเขาบอกว่าให้ต้มชั่วโมงนึงก็ชั่วโมงนึงอยู่ได้ล่ะ ไม่เธอต้องซอยสิงั้นน่ะเธอกินคำใหญ่ไป
สงสัย
เนี่ย มันต้องซอยจังสีหรือเปล่าไงล่ะ อืม กินไปเดี๋ยว หั่นหน่อยก็ดีเด้ฉันว่า
อืม
มาพี่น้องเธอแรกก็จะเป็นแบบงงๆนะพี่น้องค่ะบ่เคยกินเนาะแต่เขากินแบบไหน อืมเอาเขียงไปหั่นอ๋อ
อืม
เขียงไปหั่น เป็นอย่างหินบอก
อืม
มันมีหินด้วยเหรอ
เห็นหรือ เปลือกหอยไม่รู้
อืม บอกเคยกิน ก็เสียงงงๆนำเสนอแบบงงๆ
นะคนเราต้องมีครั้งแรกเสมอ
โอเคโอเคโอเค มาจ้า อืม ไม่เหนียว อืม อ๋อพ่อ
อืม
ตรงนี้มันจะหนึบกว่าเพื่อน
อืม
อืม อืม ขึ้นมาหน่อยหน่อย อืม กินดูลูกเล็ก น่าจะพี่น้องจ้า อืม จับ เพราะว่า ลายมันเป็นตะยาน
ตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
อืม อืม ตรงข้างล่างมันต้องเอาออกนะ
อืม
เพราะมันจะมีหินมีดินนะพ่อ
อืม
อืม ที่อันนั้นท่อง
ครั้งแรกเนาะไม่เคยกิน
เออ อืม มา มันก็เหมือนเหมือนหอยเชอรี่อย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม ตรงนี้มันไหน
อืม หายอยู่พี่น้องเบิ่งนี่บ่นี่ต้องเอาออกบ่พี่น้อง เนี่ย มันเนี่ยต้องเอาออกบ่พี่น้องแต่ตุกกินไปแล้วมันเหมือนมีมีหินนอละเนาะแล้วก็กินไปมันมีหินใช่ไหม
อืม มี
เออต้องเอาออกมั้ง
อาจจะต้องเอาตรงนี้ออกไง
เออเราเราเอาพี่น้องคะ ใครสกินศึกษาก่อนเถอะอันนี้ไม่ได้ศึกษาแล้วกินเลยกับพี่น้องคะ
อืม
แต่หอยอันนี้จิ้มออกง่าย
อะไรมันเนี่ย
เอียงมันนี่ <laughs> กับหอยเนาะจะไม่ทำมีอย่างอันนี้
อืม
เนี่ยอันจังเสียน่ะเอาออกเนี่ยพี่น้อง
อืม
เนี่ย เนาะ เห็นป่ะ อันอย่างเงี้ยทุกคนเอาออกไหมคะแต่กินไปแล้วมันกึดกึด หั่นให้หน่อย เหมือนเนื้อมันออกหวานๆหน่อยนะ เธอไม่ชิมเหมือนฉันเหรอ
อืม
มันก็รู้สึกว่าตัวนั้นมันออกหวานป่ะ อันนี้ทำน้ำจิ้มแบบหอยนาน่าจะอร่อยกว่าพ่อพ่อว่าไหม
อืม ใช่
ทำน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเค็ม อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวหวาน กินไปพิจารณาไปค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เพราะว่าเป็นคลิปลองกินเนาะ เอาจิ้มให้เบิ่งเป็นไง ตรงนี้เป็นแบบนี้
เธอแรก
อืมเธอแรกพี่น้องคะแต่ว่า เห็นล่าหรือเย็นยานไหมพี่น้อง พอแล้วล่ะครับพี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ตุกกับบาลากับพาพี่น้องมากินหอยโข่งทะเลหรือหอยโจงโดงนะพี่น้องลายเพิ่นก็เป็นตะยานอยู่กับพี่น้องคะนี่โดยเฉพาะนี่ตัวนี้เด้อตัวนี้มันลายบ่คือหมูแหมนี่เป็นตะยานแห้งไหมพี่น้อง
ตัวนี้ ห้าตัวก็เหมือนกันหมด
แต่ตุกว่า ตุกว่ามันสินึบนึบกึบกึบคือบอกหอยหน้าบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องคะรสชาติคือคล้ายๆกันนั่นล่ะแต่ว่ามันสิมีแบบหน้าตาที่เฮาบ่เคยพอบ่เคยเห็นเนาะมันก็สิรู้สึกย้านนะพี่น้องคะเอาละค่ะคลิปนี้เฮาสองคนก็พามาลองกินหอยโจงโดงหรือหอยโข่งทะเล อ่าไว้พบกันคลิปหน้าเลยค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีคะ
ส่วัสดีครับ